ครับในช่วงนี้เป็นช่วงทันโลกเศรษฐกิจนะครับวันนี้ผมอยู่กับดร.ดามพ์ สุคนธทรัพย์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส Tesco Lotus สวัสดีครับดรครับ
ครับสวัสดีครับคุณsuranand ครับ
ดรครับเรายืนอยู่ในหมู่ผลไม้
ครับ
มีผมเพิ่งได้ข่าวที่มาวันนี้เพราะได้ข่าวว่า Tesco กำลังทำอะไรกับกระทรวงพาณิชย์นะที่จะขายผลไม้ไทยธรรมดาก็ขายผลไม้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
สิ่งเดียวที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็วเนี่ยก็คือภาคเกษตรกรรมของเรา
ครับ ภาคเกษตร
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ทางเดียวที่จะทำให้เงินตกถึงรากหญ้า
ฮะ ครับ
ของประเทศเนี่ยเราสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมภาคเกษตรกรรม ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่า Tesco Lotus ในฐานะที่เราเป็นค้าปลีกรายใหญ่ของประเทศเนี่ย
ครับ ฮะ
ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศได้ แล้วก็ภาคการเกษตร ซึ่งมีผู้ที่อยู่ภาคการเกษตรเนี่ยประมาณ 14 ล้านคนนะครับ
แต่เราเปิดพื้นที่อย่างนี้เนี่ย แล้วเราส่งไปข้างนอกด้วยป่ะ
เรารับซื้อนะฮะ
รับซื้อ
ทุกปีเนี่ยนะครับ
รับซื้อก่อน
เราจะรับซื้อนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยรับซื้อประมาณมูลค่าประมาณ
ครับ อืม
เกือบ 2,000 ล้านบาทนะฮะ รับซื้อประมาณ 220,000 ตันนะฮะ
220,000 ตัน
เพื่อเอามาจำหน่ายในห้างของเราถูกต้องครับ
หลากหลายเลย ครับ
ซึ่งผลไม้ฤดูกาลเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเราจะเข้าไปเจรจากับเกษตรกรเลยนะฮะตั้งแต่ต้นฤดูกาลว่าเราอยากจะซื้อของคุณ
อืม ครับ อืม
500 ตัน
อืม
600 ตันอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเราก็จะไปช่วยเกษตรกรในการปลูกในการดูแลใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงเพราะว่าเราต้องดูแลเรื่อง
ฮะ อืม อืมอืม คุณภาพของเรา
คุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยด้วย
ครับ ฮะฝรั่งเขาแคร์มากไหมฮะ
นะฮะ ให้ความสำคัญมากครับเพราะว่าทุกอย่างที่มาวางขายในห้างของเราเนี่ย
เออ ฮะ
1จะต้องมีคุณภาพ2จะต้องมีความปลอดภัย
ครับ ครับ
สำหรับลูกค้าของเรา
เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะมาทดสอบตรงนี้เรากลับไป
ตั้งแต่ต้นทางถูกต้องครับ
ตั้งแต่ต้นเลย ฮะ
นะฮะแล้วก็เราซื้อเนี่ยมาประมาณ
อืม
200,000 ตัน
ครับ
ต่อปีเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็มามองว่า จริงๆแล้วผลไม้ไทยเนี่ย มันเป็นที่รู้จักพอสมควรนะฮะ
อืม
คนต้องการพอสมควรแต่ว่าเวลาส่งออกเนี่ย1ราคาแพง2ถึงหาได้แต่ว่าหาได้ยากนะฮะความสดใหม่อะไรอาจจะไม่ได้คุณภาพเมื่อแข่งขันกับผลไม้ท้องถิ่น
ครับ อืม ครับ ครับอืมอืม อืม
เราก็เลยทำการบ้านมาแล้วก็ CEO ของบริษัทเนี่ยคือเซอร์เทอรี่เลฮีเนี่ย
ครับ อืม
ก็เลยแจ้งท่านนายกไปบอกว่าเราอยากจะช่วยส่งออกผลไม้ไทยเพิ่มขึ้นเป็น10
อืม
เท่า
อ๋อคือใช้ช่องทางของ Tesco นี่แหละ
ถูกต้องครับตอนนี้เราก็เลยเริ่มว่าเราจะส่งออกไปอังกฤษก่อน
ครับ อืม
ด้วยเราจัดเป็นนิทรรศการที่อังกฤษนะฮะสั้นๆ2
ครับ
สัปดาห์
ครับ
แต่2 สัปดาห์เนี่ยเราจะไปขายใน70 สาขา
อืม
ของ Tesco ในอังกฤษนะฮะเพื่อการนี้เรานำออกไป50
อืม
ตันรอบแรก
50 ตัน
ครับ
ฮะ
50 ตันนี่ก็จะมีพวกมะม่วงเงาะ
ไม่เอาไปทั้ง200,000 ตัน
ยัง ที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
ค่าขนส่งเนี่ยนะฮะ
อืม
โดยว่าขนส่งทางอากาศของไทยเนี่ยแพงมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก
ครับ เพราะผลไม้มันก็ต้องไปทางอากาศอยู่แล้วไม่งั้นเสีย
ถูกต้อง นะครับถูกต้องฮะคือพอค่าขนส่งมันแพงเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนของการส่งออกเนี่ยมันสูง
ครับ อืม
เมื่อต้นทุนสูงราคาขายก็ต้องสูงตามก็ทำให้ไปแข่งขันกับผลไม้ท้องถิ่นพวกแอปเปิลพวกอะไรพวกนี้ไม่ได้
ครับ อ๋อ
นะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า 1 ส่งออกปริมาณมากขึ้น
ครับ
2 ส่งออกในราคาที่ถูกลง
ฮะ
เพื่อมันจะได้ถึงมือผู้บริโภคได้ง่ายเข้า
มันมีความแตกต่างไหมดรอย่างเนี้ยอย่างส้มเนี่ย
ครับ
ฝรั่งรู้จัก
ครับ
ใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้ผมเห็นมังคุดเงาะอะไรพวกเนี้ย ฝรั่งอาจจะไม่รู้จัก
มัง
เราต้องไปให้ความรู้เขาไหมฮะ
ถูกต้องครับอันนี้คือเหตุผลหลักที่เราจัดนิทรรศการ
ฮะ อืม อืม
คือ2สัปดาห์แรกที่เราจัดใน70 สาขาเนี่ย
อืม ครับ
เราให้ลูกค้าอังกฤษเนี่ยก็ได้รู้จักผลไม้ไทยก่อน
อืมอืม
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะตามด้วยอีก4สัปดาห์
ครับ
นะฮะเราจะนำออกไปอีก60ตัน
อืม
นะครับ เพื่อ4สัปดาห์เนี่ยเราทำโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
เพื่อให้เอาละคุณรู้จักแล้วตอนนี้เราอยากให้คุณ เลือกซื้อไปอุปโภค
แต่มันจะไปต่อเนื่องทุกฤดูกาลหรือเปล่า มันไปไหวไหมอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมแต่ว่าไปไหวไหมคุณมาดรดำ
ครับ ผลไม้ฤดูกาลเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็อย่างที่คุณ
เนี่ยอย่างเงี้ยยกตัวอย่างขออนุญาต
suranand ทราบ ครับ
พามาดูทุเรียนหน่อยทุเรียนอย่างเงี้ย
<laughs> ทุเรียนตอนนี้เกือบ ตอนนี้เป็นฤดูกาลของมันนะครับก็จะราคาถูกหน่อย
ใช่ฮะ อืม
นะฮะ
อ่า
แต่ว่า
แต่เราไปขายต่างประเทศก็แพงนี่
ขายต่างประเทศก็แพงแล้วก็บริโภคลำบากหน่อยเพราะว่าเขาต้องปอกเป็นนะฮะ
อืม อืมอืม
ส้มโอเนี่ยจริงๆแล้วเราอยากจะส่งออกไปยุโรปตะวันออก
ครับ ครับ
หลายคนไม่ทราบว่ายุโรปตะวันออกเนี่ย
อืม
เขาบริโภคผลไม้ประเภทส้มเนี่ยเยอะเป้าหมายของเราแล้วก็ส้มโอเนี่ยจุดเด่นก็คือว่ามันเก็บได้นาน
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป้าหมายต่อไปของเรา
ที่ผมจะถามก็คือว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเวลาส่งไปแพคเกจจิ้งต้องเปลี่ยนไหม
ต้องเปลี่ยนครับคือตอนนี้เนี่ย
ฮะ
ทุกครั้งอย่างชุดที่เราจะส่งออกเนี่ยฮะรอบแรก
อ่า อ่า
50 ตันเนี่ย
อ่า
เราคุยกับซัพพลายเออร์ของเราบอกว่าคุณออกแบบ
ครับ
packaging ใหม่ ให้เรานะฮะ
อืม อืม
ซัพพลายเออร์ก็บอกว่าโอ้โห ส่งออก50 ตัน
ครับ
ภายในช่วงระยะเวลาเนี้ย
อ่า
นะฮะเขาต้องจ้างคนใหม่อีก100 คน
ครับ
นะฮะ
อ่า
ต้องทำ packaging ใหม่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทำกระดาษทำสีอะไรต่างๆเฉพาะค่า
อ่า อ่าฮะ
packaging งานเนี้ยนะฮะ
อ่า
แล้วก็จ้างคนมาแพ็คเนี่ย
ครับ
ประมาณ20 ล้านบาท
โอ้โห
นะฮะ
ผมเห็นบางทีส้มที่ผมถามเนี่ยเพราะว่า ของญี่ปุ่นนะผมเห็นบางทีเขา
ครับ
ส้มส้มเหมือนเราเนี่ยแต่ใส่กล่องสวยๆแล้วขายเป็นลูกละเป็นพันก็มีนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับอันนี้ฮะคือเป็นสิ่งที่คนไทยเราต้องพัฒนา
ครับ อืม
คุณ suranand expert ด้าน
ครับ
marketing ก็ทราบว่าเรื่อง
ครับ
packaging
มันดึงดูด
เรื่อง ฮะถูกต้องครับคือถ้าว่ามันดูน่ารับประทานดูน่าซื้อนะฮะ
ครับ ฮะ
ผู้บริโภคเขาก็จะซื้อไป
กลับมา